อะไร โอ้โห
เมื่อกี้อ่ะผมลอดออกมาจากถ้ำอ่ะ ผมเห็นอะไรตัวใหญ่ๆสูงยาวเบ้อเร่อ2 เมตรเลยพี่สแตม
ฮะไดโนเสาร์เหรอ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะพี่ว่าใช่ปะ
อันนั้นมันพี่ช่างไฟถือไฟ สูงไฟใหญ่อยู่
ก็แค่หยอกเล่นนะทำเป็นเครียดอะเราอะ
อยาก
จริงจังไปหมดเลยนะ
เห็นของจริงไหม
มีปะ
มีเดี๋ยววันนี้เอ้าท่านผู้ชมก็อยู่นี่นี่เอง
อยู่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสแตมครับไม่แนะนำตัวก่อนเหรอ
ผมเล้งครับวันนี้นะครับพวกเราจะไปตามล่าหาไดโนเสาร์กันครับ
แล้ววันนี้เล้งกับสแตมนะครับจะพาทุกคนไปสถานที่จริงเลยบอกเลยไม่ใกล้ไม่ไกลที่ไหน
ที่ไหนครับ
จังหวัดกระบี่ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็พังงาตรังนะครับคือจริงๆว่าทำไมต้องเป็น3จังหวัดนี้คือบอกเลยว่าฮอลลีวูดเนี่ยได้เลือก3 location จังหวัดนี้นะครับถ่ายเรื่องอะไรรู้ไหมให้ถ่าย
ทำไมครับ อื ม เรื่องอะไร
Jurassic World ไง
เริ่ม ชอบผมเลยแต่ที่จริงผมรู้แหละผมอยากถามพี่ว่าพี่จะโกหกผมหรือเปล่า
Jurassic World อ๋อได้แล้วครับ Jurassic World ปีล่าสุดเลย Jurassic World Rebirth 2025 นะครับก็คือได้เลือกจังหวัดกระบี่พังงาแล้วก็ตรังของเรานั่นเอง
อ่า ครับ ครับผม อืม อืม
เป็นไง
แล้ว ถ้าเราไปเนี่ยผมอยากเจอไดโนเสาร์อ่ะพี่พาผมไปดูได้ไหม
สถานที่แรกเลยที่พี่จะพาไปนะครับคือน้ำตกห้วยโต้
โอ
อันเนี้ย้เป็นอีกหนึ่ง location ที่แบบสำคัญมากๆเลยสร้างบรรยากาศความดึกดำบรรพ์โดยไม่ต้องแต่งฉากอะไรเลยเพราะว่าไปสถานที่จริงคือให้
ครับ อืม อืมอืมอืม
feel ได้จริงๆเพราะว่าเป็นน้ำตกที่เป็นผาสูงเนาะแล้วก็แบบล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วก็มีต้น้ไม้แบบป่าดิบชื้น
โอ้ อ๋อ โอ ใช่
ให้ความแบบน่ากลัวระทึกมากๆ
มันเป็นน้ำตกใช่ไหมแล้วมีภูเขา ข้างล่างก็เป็นน้ำถ้าผมกระโดดลงไปปุ๊บ
ใช่ โอ้
ผมเจอจระเข้ตัวน้อยผมก็ อยากไปจับเล่นได้ไหม
อะไรขนาดนั้นล่ะ
<laughs>
โดนฆ่าไปไม่ช่วยแล้วนะ
แล้วไม่ช่วยแล้วพี่จะอยู่กับใครอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปช่วยก็ได้
<laughs> อ่าอ่า
<laughs> เอาไปกันต่อ
ยังไงต่อยังไงต่ออยากฟังอีกเร็วๆเออ
น้ำตกแล้วใช่ไหมเราเปลี่ยนกันไปอีกที่หนึ่งก็คือคลองหลูดนะครับคลองหลูดเนี่ยจริงๆอ่ะ
ครับ
มันเปรียบเสมือนแบบเป็นคลองน้ำใส
อ๋อ
จริงๆผมก็เป็น FC ที่นี่จริงๆนะคลองหลูดอ่ะจริงๆเป็นสถานที่ที่ฮอลลีวูดอ่ะเลือกถ่ายเยอะมากเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขาเรียกอะไรเนี่ยปล่อยใน teaser เลยคลองหลุดเป็นบางคนอาจจะดูไม่ออกเนาะมันจะเป็นแบบว่าเป็นคลองที่มีน้ำแล้วก็มีต้นโกงกางขึ้นมาแล้วก็มีต้นมะพร้าวแล้วน้ำเนี่ยจะใสแล้วก็จะสะท้อนแบบแสงอาทิตย์ขึ้นมาเลยแล้วมันเหมือนแบบกึ่งกึ่งบึงอ่ะแกมองขึ้นไปอ่ะแกมองลงไปอ่ะแกก็จะเห็นแบบว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
โคลนเห็นอะไรเลยนะ คือมันใสมากๆ
เออ
แล้วมันก็สะท้อนสวยมากๆ ให้ความเป็นดึกดำบรรพ์แบบโดยไม่ต้องแต่งฉากเหมือนกัน
ใช่
อันนี้คือ
ใช่
mood ได้ feel ได้ต้องไปที่เนี่ยจริงๆ
ก็คือไม่ธรรมดา
อืม
จน
อ่ะแกจะทำยังไงถ้าแกไปตรงนั้น
ถ้าผมไปตรงนั้นนะครับผมก็จะไปดูว่าให้เห็นกับตา มันมีดีแค่ไหน
โอ้โห
ถึงฮอลลีวูดเขาถึงได้มาถ่ายทำแต่มันก็ดีจริงๆนะครับเท่าที่ผมได้ไปศึกษามากระบี่พังงาตรังนี่คือว่าเป็น
อ่า
location ที่เหมาะสมจริงๆมากๆที่จะทำหนังหรือว่าทำภาพยนตร์เซตขึ้นมาที่เราไม่ได้เซตเองแต่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาใช่
จริงยังมีอีกนะยังไม่หมดยังไม่หมด
เออ
ต่อไปก็จะเป็นเดี๋ยวพาเขาเรียกนะพาไปคลองแล้วเนาะพาไปน้ำตกแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปหาด
ครับ ใช่ไปไหนอีก โห
ไร่เลนะครับแล้วก็ถ้ำพระนาง
ครับ
รอบนี้มาแพ็คคู่เลยเพราะว่าอยู่บริเวณใกล้ๆกันนะครับคือที่เนี่ย
เอ อ
ไปได้แค่เรือ เออแปลกไหมถามว่าทำไมไปได้แค่เรือ
ทำไมถึงไปได้แค่เรือ
คือมันจะแบบมีผาหินแบบชันแบบสูงมากๆเลยนะ
ครับ อืม
แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะพอมันมีความเป็นธรรมชาติจ๋าๆแล้วมันเดินทางยากอ่ะมันก็จะได้มูดแบบดึกดำบรรพ์จริงๆแล้วตรงนั้นก็จะมีถ้ำถ้ำเนี่ยก็จะเป็นถ้ำพระนาง
โอ้ ครับ ครับ อืมอืมอืม โอ้โห
ถ้ำพระนางข้างในก็คือน่ากลัวสยดสยองแล้วก็หนาวเย็นคือถ้าเห็นในฉากอ่ะบอกเลยว่าเขาไม่ได้แบบทำอะไรกับฉากจริงๆนะคือมันน่ากลัวและลุ้นระทึกมากๆจริงไม่รู้ว่าไดโนเสาร์มันจะโผล่มาตรงไหน
เออ
เอาจริงอ่ะถ้าไปจริงๆอ่ะโดยไม่ต้องดูหนังอ่ะ
เออ
แกอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีตัวอะไรโผล่มาจริงๆนะโอ้
เออ <laughs> แต่พี่แต่แตมพูดก็น่ากลัวจริงแต่ผมไม่กลัวถ้าพี่ไปเป็นเพื่อนผมแต่ที่เท่าที่พี่พูดมาเล้งจินตนาการว่าถ้ามันเป็นถ้ำนะ
อื ม อืม
เราต้องพกไฟฉาย
ไปฉายอีกแล้วอ่ะ
สมมติว่าสายไปปุ๊บ ถ้าเจอไดโนเสาร์แล้วพี่สแตม
อืม
อ่ะสมมติว่าเราเจอไดโนเสาร์พี่จะพาเล้งทำอะไร
อือฮึ พี่ก็ผลักไปเลยให้กินไปเลยแซวแซว
<laughs> อ่ะแล้วมีอะไรอีกแล้วมีอะไรอีกทำไมมันน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
อันดับแรกก็คือให้เล้งอ่ะไปยืนแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้
อ่ะ เออถ่าย
เออเอาไปอีกที่หนึ่งเหรอเอาขายกันต่อเลยเหรอ
เอาไป <laughs> มันมีหลายที่ใช่
<laughs> ไปกันต่อแล้วครับ อ๋อเราไปน้ำตกแล้วใช่ไหม
ครับ
เราไปที่ไหนแล้วนะไปน้ำตกไปที่คลองไปที่หาดไปที่ถ้ำแล้วต่อไปไปที่บ้าน
คลองไปหาดไร่เล บ้านอะไร
เออเป็นแบบ location บ้านบากันนะครับสวนปาล์มและเขาขนาบน้ำและก็ถ้ำโต๊ะหลวงก็คือเป็นสถานที่อีกหลายๆที่เลยบอกเลยว่า
อ๋อ
ถึงบอกไง3จังหวัดเนี้ยกระบี่พังงาและตรังเนี่ย
เออ
มี location ที่มันสวยและมีความเป็นแบบดึกดำบรรพ์มีความน่าค้นหาก็เลยต้องไปทั้งหมดเลยจริง
โห สุดยอดมากๆครับถือว่ากระบี่พังงาตรังนะไม่มีดีแค่พายเรือนะครับแต่เหมือนเราทะลุไปแล้วเหมือนเรานั่ง
ๆอืม อืม
time machine ไปอีกยุคหนึ่งเลยเนาะ
อืมจริง
อยากไปอ่ะพี่แตมพาไปหน่อยดิ
คุณผู้ชมพร้อมจะไปด้วยกันหรือยังครับเดี๋ยวเราจะนั่ง time machine ไปด้วยกัน พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ไป
เตรียมตัว <laughs> ไปที่ไหน ปันบี
ก็ เอามาเดี๋ยว
<laughs> ไปอีกรอบ เราจะไปกันที่
ไป Time Machine กัน
ไปที่จังหวัดกระบี่พังงาและตรังนะครั
กระบี่พังงาตรังไปว้าไปเลยพี่จะเต็มไปเย้
บ ยายแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ปุ๊บ
และนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง Thailand Soft Power นะครับเล้งสแตมก็ฝากรายการสนทนาปัญหาประชาชน
ผม
Talk Together ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องททบ
ครับ
5 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เล้งกับสแตมก็ลากันไปผจญภัยก่อน
เราเป็นสกอน
สวัสดีครับ ไป
ไป
ขึ้น